ช่อง 8 เราลงพื้นที่ไหน เราจะบอกกับพื้นที่นั้นสสคนไหนดูแล
ค่ะ
แล้วเราจะเช็คข้อมูลทุกวันไม่ใช่อะไรนะผมต้องบอกก่อนนี่ต้องขอบคุณสสพรรคประชาชนอย่างน้อยๆต้องชื่นชมว่าน้ำมา 10 11 เขาเหยียบพื้นที่แล้วเขาไม่รอแต่วันนี้ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมโหฬารแล้วว่าความเสียหาย ถามว่าไปอะไรไม่ใช่ส่องตากันเนี่ยนะฮะเพื่อให้กำลังใจสสลงไปเนี่ยอย่างน้อยผมเชื่อว่าก็ต้องมีการสนับสนุนใช่ไหมเรื่องของกินของใช้ก็เป็นขวัญกำลังใจสำหรับพวกเขาเท่าที่ทำได้พรรคประชาชนลงตั้งแต่หลังน้ำท่วมเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูทุกพื้นที่หลังจากนี้ ว่านักการเมืองเขาลงกันไหม
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงนะคะสสหญิงก็อยู่ที่แถวโซนหมู่บ้านปิยพรนะคะ แล้วก็ถ้าเลยจากตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นสะพานแห่งที่2ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยลองเข้าขับรถเข้าไปแล้วขับไม่ได้จริงๆค่ะ ต้องถอยรถกลับมา คือตอนนี้น้ำไหลยิ่งท่วมหนักใหญ่เลย แล้วก็ฝนก็ตกหนักขึ้นมาอีกรอบนึง คือสถานการณ์เมื่อเช้านี้นะคะ จนถึงประมาณช่วงบ่ายๆเนี่ยมันยังไม่มีฝนตกค่ะทุกคน เพิ่งมาตกมาตอน 4:30 นนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะคะ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็เพิ่งมีนัดการประชุมครั้งแรกนะเมื่อประมาณ 10 โมงเช้าที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ครั้งที่2ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อเช้าหญิงก็มีโอกาสได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ แต่เป็นการประชุมนัดแรกที่กระจายงานแล้วก็รับฟังข้อมูลเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสได้อัปเดตถึงสถานการณ์ว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงนะคะ คือเบื้องต้นแผนการช่วยเหลือเมื่อเช้านี้ที่มีการประชุมเนี่ยเราจะมีฮอประมาณ2ลำที่จะมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ติดอยู่ในอาคารนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้ม่านฟ้าปิดค่ะไม่สามารถที่จะนำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นแล้วก็ไปช่วยเหลือคนได้ แต่แผนที่2ณตอนนี้ที่ได้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดนะคะก็คือว่าจะมีเรือท้องแข็งค่ะส่งมาจากทางกำลังเดินทางมาจากอู่ตะเภานะคะ เพื่อจะเดินทางมาช่วยเหลือเป็นแผนที่2รองรับว่ากรณีที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ ก็จะใช้เรือท้องแข็งในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็ขออนุญาตสื่อสารแล้วก็ฝากช่องทางนี้เลยว่าพ่อแม่พี่น้องที่ติดอยู่ในตัวอาคารหรือในพื้นที่นะคะ อยากจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยกู้ช่วยเหลือนะคะ ให้ออกมาในอาคารเพื่อความปลอดภัยของชีวิตของท่านก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของ การเยียวยาหรือการรื้อฟื้นสิ่งของหรือความเสียหายต่างๆค่อยว่ากันในภายหลังนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีสถานที่สำหรับพักพิงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่สามารถพักอาศัยได้ชั่วคราวนะไม่ว่าจะเป็นวัดพรหมวิหารนะคะเทศบาลตำบลแม่สายนะคะก็รองรับอยู่นะคะก็อยากจะสื่อสารให้กับพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หญิงกำลัง นั่งแพ็คของนะทำถุงยังชีพให้ไปแจกให้กับพี่น้องตำบลเกาะช้างนะคะ
มีอะไรบ้างเนี่ย
100ถุงเนี่ยก็จะมีอันนี้
มีอะไรบ้าง
ข้าวสารหนุนข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสารข้าวสาร นี่นะครับข้าวสารมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นม
มีนมด้วย
สบู
มี่นม นี่นะ
ผงซักฟอกปลากระป๋องขนมแล้วก็
กระป๋องก็จะ
มา
ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางอาหารแห้งเนาะ
อาหารแห้งค่ะให้สะดวก
เพราะจะได้กินได้หลายๆวัน
ใช่ใช่
ก็พรุ่งนี้เราจะไปช่วงไหนช่วงไหนครับสส
เพราะว่า ช่วงบ่ายค่ะช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
เพราะว่าสถานการณ์น้ำเริ่มดีแล้วเนาะแต่ว่าทุกคนก็กำลังทำความสะอาดบ้านกันอยู่ ก็ของเล็กๆน้อยๆเราก็จะไปให้กำลังใจพี่น้องที่นั่นนะคะ
สู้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 
วันนี้ สู้ๆนะคะทุกคน ทุกคนตรงนี้ด้วยสู้
สู้ไหมสู้ไหม
<laughs> โรงงาน
สู้อ่ะสู้
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ